ไปอีกคันแล้วค่ะ ดีนะเขาออกทันนะเมื่อกี้เขาติดอยู่ในรถอ่ะ
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
จริงไม่เคยเจอแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้ตลาดสดบ้านไร่นะ โอ้โห ดู โอ้ยไป
นู่นอ่ะอุ้ย
น่ากลัว พอดีรถเก๋งหนูอยู่นู่นไงมันน่าจะท่วมแล้วมั้ง โอ้น่ากลัวมากอ่ะ รถอาน่าจะครึ่งคันแล้วมั้ง
กำแพงวัดไปแล้ว อุ้ยน้ำแรงมาก
ไอ้เบนมาช่วยแม่มึงเลย นู่นหน้าบ้านมึงนะ กูกลับบ้านไม่ได้
กำแพงวัดไปแล้ว อุ้ยน้ำแรงมาก โอ้ไปหมดเลย
ตอนนี้ก็วัดบ้านไร่กำแพงวัดพังแล้วนะคะ พังเลยแบบเมื่อกี้เสียงแบบลั่นเลยอะกำแพงลั่นหมดเลยอะไปทั้งแถบ เหมือนมันอั้นน้ำมันอั้นตอนแรกน้ำมันขึ้นสูงมากแล้วเหมือนรับไม่ไหวกำแพงรับไม่ไหวตอนนี้ไปหมดแล้วค่ะกำแพงวัดไปหมดแล้ว น่ากลัวมากน้ำไหลแรงมาก
รอมีคนหนึ่งดันสาม ค่อยๆเดินไป
ไปอีกคันแล้วค่ะ
แผนปฏิบัติการที่จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ติดค้างแบบนี้ครับโดยเฉพาะความเสียหายที่มันเกิดขึ้น สิ่งโดยยานพาหนะเงี้ยเรา จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวยังไงครับ
ก็คือเบื้องต้นเดี๋ยวขอสำรวจก่อนค่ะว่าความเสียหายมีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวประสานกับหน่วยงานต่างๆนะคะ
สถานการณ์ล่าสุดนะตอนนี้ครับ
ตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วค่ะ
และเห็นบอกว่ากรณีมีผู้สูญหาย1รายตอนนี้ตามรายงาน
ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ตลาดบ้านไร่ครับนี่คือตลาดบ้านไร่นะนี่คือนิยมพาณิชย์นะครับเขาก็ ใช้ผ้ายางครับ กันไว้นะครับแล้วก็มีถังน้ำใส่แล้วกันไว้นะครับ นี่ข้างในนะครับ ปลายฟ้ารีสอร์ทนะครับน้ำมาจากปลายฟ้ารีสอร์ทข้างในนะครับ
คือวันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เราก็ช่วยชาวบ้านออกมาได้ช่วยนักท่องเที่ยวนะครับที่มาตั้งแคมป์อะไรได้หมดทุกคนนะแต่ไม่มีคนบาดเจ็บไม่มีคนเสียชีวิตมีคนไฟช็อตนิดหน่อยนะก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับแต่ในส่วนตอนนี้เราก็ต้องคือตามล้าง นะครับเราจะล้างเลยไม่เว้นเลย คือไม่หยุดเลยถ้าปล่อยไว้มันเดี๋ยวแห้งแล้วเดี๋ยวจะเป็นแบบแม่สาย ทำมาล้างแล้วก็ไล่ท่อไล่ลงท่อไล่ลงท่อให้หมดแล้วจากท่อต้องไล่ลงสู่ที่ระบายเลยถ้าไม่งั้นถ้ามันไปแห้งในท่อแล้วมันจะยุ่ง
ในส่วนความเสียหายของจุดเนี้ยในตลาดเนี่ยเป็นบ้านอย่างไรบ้างครับ
คือความเสียหายกำลังสำรวจอยู่นะมันไม่สามารถประเมินได้เพราะไม่มีเวลาตั้งตัวเลยนะครับในส่วนตรงส่วนของเขตเทศบาลเนี่ยแล้วก็แถวสนามพวกนี้นะครับก็คือ ไม่มีโอกาสตั้งตัวเลยมาแรงเลยนะมาระหว่างที่กำลังฝนตกอยู่น้ำฝนท่วมก่อนแล้วก็น้ำป่ามาซ้ำอบตเป็นหน้าที่อบตต้องออกสำรวจแล้วนะครับถ้าเป็นเขตเทศบาลเทศบาลก็ต้องออกสำรวจเพื่อแจ้งขอเงินจากท่านผู้ว่านะครับผมตามระบบของการเกิดภัยอ่ะมันมีอยู่แล้วขั้นตอนการเกิดภัยนะ
กำแพงวัด ไปแล้ว น้ำแรงมาก
เพียงแต่ว่า ในระบบราชการไทยเนี่ยยังล้าหลังอยู่ ยัง
ไปหมดเลย
ให้แต่ของไม่มีช่างอะไรเงี้ยนะครับผม มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากนะครับพูดยากเหมือนกันนะครับแต่เราก็ยังมีประชาชนช่วยประชาชนอยู่นะครับผม แต่ในส่วนของตอนนี้มันก็ เยียวยาเบื้องต้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับ